6 กุญแจสู่ความสุขตามหลักพระธรรมคำสอน 1. รู้จักพอ สันโดษ พอใจในสิ่งที่ตนมี ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่เปรียบเทียบ ไม่ไล่ตามความอยากไม่รู้จบ ใจจึงสงบ สุขได้โดยไม่ต้องรอให้มีมาก 2. ปล่อยวาง วิมุตติในชีวิตประจำวัน สิ่งใดควบคุมไม่ได้ก็ไม่ยึดติด ลดความโกรธ ความคาดหวัง และความอาฆาต ใจเบา ทุกข์น้อย สุขมาก 3. ทำดี ละชั่ว ทำใจให้ผ่องใส นี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนา การให้ การเมตตา การให้อภัย ทำให้ใจสว่าง ความสุขเกิดจากภายใน 4. มีสติรู้ตัว สติปัฏฐาน รู้กาย รู้ใจ รู้ความคิดในปัจจุบัน ไม่หลงไปกับอารมณ์ ชีวิตไม่วุ่นวาย ใจไม่ฟุ้งซ่าน 5. ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น อหิงสา คำพูด การกระทำ ความคิดเป็นไปด้วยเมตตา เมื่อไม่สร้างทุกข์ให้ใคร ใจก็ไม่รับทุกข์กลับมา 6. เข้าใจความจริงของชีวิต ไตรลักษณ์ ทุกอย่างไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ของเรา เมื่อเข้าใจจริง ใจจะไม่ยึด ความสุขจึงยั่งยืน